และนี่คือ ห้า ขั้นตอนการลดน้ำหนักครับ ที่คุณฟังแล้วสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีครับ อย่าลืมกด save คลิปนี้ไว้นะครับ แล้วคุณเอาไปทำตามได้ตลอดชีวิตคุณเลยนะครับ เป็นขั้นตอนที่เป็น keyword หลักเลยที่ผมสรุปมาให้แล้วว่า ที่ผมใช้ลดหุ่นใช้ฟิตหุ่นจากแบบนี้เป็นแบบนี้ ผมใช้ขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ คุณตั้งใจฟังให้จบ ห้า ขั้นตอนนี้จะเปลี่ยนชีวิตและทำให้คุณผอมลงได้ทันทีเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งสำคัญที่สุดครับ คุณต้องมีรูปหุ่นที่อยากได้หรือ reference ของคุณนั่นเอง เคยได้ยินไหมถ้าภาพชัดทุกอย่างจะมาเองนะครับ อย่างแรกเลยนะ เวลาคุณอยากต้องการที่จะลดหุ่นต้องการจะลดน้ำหนักนะครับ คุณมี reference ไหมมีรูปหุ่นในฝันไหมเฮ้ยฉันอยากได้หุ่นอย่างเงี้ยคุณหามาให้ได้ หามาปุ๊บปิ๊งแปะแปะหน้าโปรมือถือทำยังไงก็ได้ให้คุณเห็นรูปนั้นบ่อยๆ ถ้าคุณเป้าหมายชัดอ่ะเดี๋ยววิธีการมาเองโอเคไหมอันดับแรกนะครับ หารูป reference ก่อนนะครับเป้าหมายที่มันชัดเจนก่อนนะครับ ข้อที่สองให้เราเช็คก่อนว่าจากหุ่นเราตอนนี้ไปหาเป้าหมาย เราต้องลดกี่กิโล ละเอียดกว่านั้นครับ เราต้องลดไขมันเท่าไหร่ เราต้องเพิ่มกล้ามเนื้อเท่าไหร่ ให้เรา list มาเลยนะโอเคไหมสมมติไอดอลเราหาคนที่ส่วนสูงใกล้เคียงกับเราเนาะโอเคไหมสมมติเราเนี่ยสูงร้อยหกสิบห้าแล้วก็ไปหาไอดอลที่แบบเฮ้ยสูงร้อยหกสิบห้าแล้วหุ่นดี แล้วดูว่าน้ำหนักเขาเท่าไหร่เออแล้วก็จะประมาณได้แล้วนะครับสมมติตอนนี้คุณดูเสร็จเรียบร้อยต้องลดอีกยี่สิบกิโลนั่นคือเป้าหมายของคุณหรือถ้าเกิดใครไปดูรายละเอียดได้เลยก็อ๋อโอเคฉันต้องลดเปอร์เซ็นต์ไขมันเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้นะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองต้องลดเปอร์เซ็นต์ไขมันอะไรยังไงเท่าไหร่แบบหุ่นแบบเนี้ยต้องลดเปอร์เซ็นต์ไขมันที่เท่าไหร่เนี่ยนะครับแนะนำให้ทัก Line มานะครับแล้วก็ส่งรูปมาก็ได้นะเดี๋ยวผมจะบอกว่าหุ่นเนี้ยนะครับต้องลดเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าถ้าใครนะฮะสะดวกนะครับผมก็มีเครื่องชั่งเนาะเดี๋ยวเอาไปชั่งให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะไอ้นี่การลดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะข้อที่สามนะครับหาโปรแกรมการลดน้ำหนักที่ใช่นะครับคือการลดน้ำหนักในโลกนี้มีหลายแบบมากเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อ low carb low fat ไอ เอฟ High Protein Keto ไอ เอฟ Vegan หรือว่า Balance Diet อะไรอย่างเงี้ยหาวิธีการที่ใช่ วิธีการหาวิธีการที่ใช่ที่ลดได้ผลที่สุดนะครับไม่ใช่ไปดูว่าวิธีการไหนลดเร็วนะแต่คุณต้องไปดูว่าวิธีไหนเข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณมากที่สุดนะครับเออเช่นบางคนเนี่ยชอบกินไขมันมากเลย คุณก็อาจจะเหมาะกับคีโตหรือบางคนไม่ชอบกินแป้ง คุณก็อาจจะเหมาะกับ low carb เออหรือบางคนชอบกินโปรตีนก็เหมาะกับวิธี high protein อย่างเงี้ยนะครับคือคุณต้องไปดูว่าแต่ละวิธีเนี่ยมันมีวิธีแบบไหนแล้วใช้กับไลฟ์สไตล์ยังไงอ่ะเหมือนส่วนตัวผมผมใช้วิธีการง่ายๆคือ balance diet นะครับคือการตัดแคลอรี่ลงและเพิ่มโปรตีนนะครับควบคู่กับออกกำลังกายนิดหน่อยนะวันละครึ่งชั่วโมงนะฮะผมใช้วิธีการนี้ผมก็สามารถฟิตหุ่นตามรูปที่ขึ้นให้ได้แล้วก็นี่คือวิธีการของผมนะครับใครอยากรู้วิธีการ balance diet balance diet คือยังไงคือเราสามารถมีมื้อที่ enjoy eating ได้แต่ต้องคุมไหมต้องคุมอ่าสมมุติในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะครับอ่าอาจจะต้องคุมประมาณสัก ห้าถึงหก วันอ่าแล้วก็มี enjoy eating หนึ่งวันอย่างเงี้ยนะครับเป็น balance diet นะแล้วถามว่ามื้อคุมมันต้องเครียดซีเรียสไหมก็ ไม่ขนาดนั้นนะเพราะผมก็เป็นคนที่ทำงานเนาะไม่ได้กินคลีนจ๋าขนาดนั้นนะครับคือถ้าเกิดใครอยากได้สูตร balance diet ที่ผมใช้ลดหุ่นเนี่ยก็เอออันนี้ก็ทักมาหลังไมค์นะครับเนาะคือเราต้องหาวิธีการที่ใช่อะเพราะแต่ละคนมีไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันนะครับเออบางคนเข้าเวรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีไลฟ์สไตล์แบบนึงก็ต้องใช้วิธีการลดแบบนึงถูกไหมครับเนาะเออถ้าเกิดใครขี้เกียจหามีเยอะเหลือเกินก็แนะนำทักมาปรึกษาเนาะเดี๋ยวผมจะให้คำตอบแบบรวดเร็วเลยนะครับว่าคุณเนี่ยเหมาะกับวิธีการอะไรจะได้เอาไปใช้กันเลยนะครับข้อที่สี่นะครับให้เวลากับมันหน่อยนะครับคือหนึ่งโปรแกรมอ่ะจะเห็นผลชัดต้อง สามถึงหก เดือนนะทุกโปรแกรมในโลกโอเคไหมผลชัดชัดสำหรับผมคือยังไงชัดคือคุณหุ่นแบบเนี้ยแล้วค้างอยู่หุ่นแบบเนี้ยได้ถูกไหมคือหุ่นหุ่นคุณพอใจอ่ะคุณพอใจหุ่นเนี้ยแล้วมันค้างอยู่ได้อ่ะต้องใช้เวลา สามถึงหก เดือนนะครับแต่ระหว่างทางเดือนแรกก็เริ่มลดเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับแต่โปรแกรมที่ดีเนี่ยคุณต้องทำต่อเนื่องได้ สามถึงหก เดือนเพราะมันต้องทำให้ร่างกายคุณเนี่ยจดจำรูปร่างของคุณได้ด้วยนะครับเออบางคนลดเป็นอีเวนต์เลยลดเดือนเดียวห้ากิโลเสร็จปุ๊บไม่ลดละอย่างเงี้ยร่างกายมันก็จำไม่ได้ร่างกายไม่ทันปรับตัวเลยถูกไหมคือลองนึกภาพนะเอาสมจริงเรียวๆนะคุณกินมาทั้งชีวิตนะดูไหมเก็บไขมันมาสิบปีจะเอาออกในหนึ่งเดือนเวอร์ไหมเออเวอร์นิดนึงเนาะแต่ถ้าเกิดจะเอาออกใน สามถึงหก เดือนเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นไปได้เป็นไปได้แล้วมันจะไม่กลับมาอีกเอาแบบเรียวๆเลยนะถ้าหนึ่งเดือนลดได้ไหมลดได้ครับแต่ถามว่าถาวรไหม ตอบไม่ได้อันนี้ตอบไม่ได้แต่ถ้าคุณจะเอาแบบถาวรเลยลดครั้งสุดท้ายในชีวิตผมให้ต้องให้เวลาในวิธีการนั้น สามถึงหก เดือนโอเคไหมครับทำไมถึงพูด topic นี้เพราะว่าพี่ๆบางคนเพื่อนๆบางคนเนี่ยเห็นการลดน้ำหนักเป็นอีเวนต์อ่ะเดือนเดียวเลิกเดือนเดียวเลิกเดือนเดียวเห็นทำไมไม่ผอมเลยคนที่เขาหุ่นดีเขาทำกันมาเป็นปีๆเลยนะนึกออกไหมเออฉะนั้นคุณต้องให้เวลามาหน่อยนะครับผมเลยย้ำว่าเฮ้ยคุณต้องหาวิธีการข้อไหนข้อสามหาวิธีการที่ใช่ใช่ไหมว่าวิธีการนี้มันใช่เราเราทำได้เราไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกท้อไม่รู้สึกอึดอัดนะอย่าลืมไปหาวิธีการที่ใช่นะเพราะมันสำคัญมากเพราะถ้าเกิดมันเจอวิธีการที่ไม่ใช่อ่ะมันทรมานทรมานมากเลยนะเอออย่างที่บอกคือผมมีวิธีการเยอะแยะมากมายรวมถึงวิธีผมใช้เองแล้วเห็นผลด้วยถ้าพี่ๆคนไหนสนใจนะทักมาเลยฮะผมยินดีช่วยเหลือเต็มที่ว่าคุณเหมาะกับโปรแกรมไหนคุณควรจะทำยังไงโอเคไหมครับข้อที่ห้าครับวิธีการนั้นต้องทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นนะครับวิธีการลดน้ำหนักง่ายๆอยากรู้ตัวเองลดผิดลดถูกอย่างแรกหุ่นดีขึ้นไหมอย่างที่สองครับหน้าใสขึ้นหน้าเนียนขึ้นหรือเปล่าผิวดีขึ้นไหมเปล่งปลั่งขึ้นไหมเออบางคนเป็นลดน้ำหนักเพื่อนทักทำอะไรมาโทรมจังอันนี้คุณผิดละเป็นวิธีการที่ร่างกายคุณอาจจะไม่ชอบแต่ถ้าเกิดเออคุณทักคุณคุณลดน้ำหนักบางทีหุ่นคุณอาจจะไม่เปลี่ยนเยอะแต่ไปปุ๊บเพื่อนทักไปเฮ้ยหน้าใสมีออร่าทำอะไรมาวะอ่าถูกทางทำต่อไปเดี๋ยวก็ผอมหุ่นดีเออนะครับข้อห้าเป็น checklist ที่สำคัญมากถ้าคุณหุ่นคุณลดน้ำหนักสุขภาพมันต้องดีขึ้นเว้ยต้องไม่โทรมสิวต้องไม่ขึ้นโอเคไหมบางคนยิ่งลดสิวยิ่งขึ้นยิ่งเห่อยิ่งปวดหัวยิ่งเครียดไม่ใช่ละนะครับเนาะข้อที่ห้าคือ checklist มันต้องมีเลยนะครับคุณต้องลดแล้วสุขภาพต้องดีขึ้นนะครับเนาะโอเคนะครับนี่คือห้าข้อหวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยนะครับอยากจะปรึกษาวิธีการนะครับคือผมเนี่ยนะครับมี ให้คำปรึกษาฟรีสำหรับทุกคนอยู่แล้วเพราะอะไรนะครับเพราะว่าไม่อยากให้คุณเนี่ยไปลองหาข้อมูลแล้วลองผิดลองถูกเองนะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าวิธีการลดน้ำหนักเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีมากเลยในโลกนี้ถูกไหมถ้าบางทีคุณไปลองลองลองเองลองเองได้ไหมได้แต่บางทีมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะครับฉะนั้นถ้าใครอยากลดผมขอคนจริงจังแล้วกันนะครับถ้าคุณอยากลดแบบจริงจังเนี่ยคุณสามารถทักมาได้เลยนะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลให้ความรู้ว่าคุณเนี่ยเหมาะสำหรับการลดแบบไหนเออดีไหมถ้าใครอยากลดจริงจังนะคือ ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกคนนะสามารถทักมาได้เลยนะครับช่องทาง Line เอ่อใน description หรือว่าหน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับอ๋อทุกคนจะได้สาระความรู้นะครับไม่มากก็น้อยจากคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ตั้งไว้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ